ดึกแล้ว ถ้าอยากจะพูดว่าราตรีสวัสดิ์หรือนอนหลับฝันดี นอกจากคำว่า good night มีคำไหนที่ใช้ได้อีกบ้าง episode นี้มีคำตอบครับ คำที่หนึ่งครับ คือคำว่า nighty night หรือ night night คำนี้จะใช้กับสถานการณ์ที่ไม่เป็นทางการ ก็จะแปลว่าฝันดีนะ คำที่สองครับ คือคำว่า sleep tight ซึ่งก็จะแปลว่า ขอให้นอนหลับให้สนิทตลอดคืนนะ คำที่สามครับ คือคำว่า sweet dreams หรือแปลตรงๆตัวว่า ฝันหวาน คำนี้ก็จะแปลว่า นอนหลับฝันดีนั่นเอง และคำที่สี่ครับ ก็คือคำว่า have a good sleep คำนี้ก็จะแปลว่า ขอให้นอนหลับให้เต็มอิ่มนะ ซึ่งตรงนี้ก็จะใช้กับสถานการณ์ที่เป็นทางการขึ้นมาอีกนิดนึงครับ หวังว่าทุกคนจะเอาคำศัพท์เหล่านี้ไปใช้บอกฝันดีกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปนอนก่อนนะครับ Night night
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Arts Eng Abac ในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ และถ้าอยากจะรู้รอบด้าน รู้กว้าง รู้จริง อย่าลืม Arts Eng Abac ครับ